สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชวนปลูกต้นนางกวักด่างกันนะคะ เป็นนางกวักใบโพธิ์นะคะ กวักใบโพธิ์เป็นไม้มงคลนะคะ ก็มีความเชื่อกันในเรื่องของถ้าปลูกไว้แล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะ เราก็ได้นางกวักต้นนี้มาโดยบังเอิญนะคะ ก็จะมาปลูกประดับบ้านไว้ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ดินก็เป็นดินเก่าที่มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป ก็ตามด้วยมะพร้าวสับ จะใส่เยอะนิดนึงนะ เพราะเราอยากให้ดินร่วนนะนะคะ ให้รากเขาเดินดีๆค่ะ ก็ใส่มูลไส้เดือนลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ธาตุอาหารกับต้นไม้นะคะ ต้นนางกวัก อันนี้เป็นกวักด่างนะคะ ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมกันนะคะ แล้วก็กากกาแฟ กากกาแฟนะคะ ที่เราตากแห้งเอาไว้ ก็ใส่ผสมลงไปค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ คือมีอันไหนเราก็ใส่อันนั้นไปนะคะ ส่วนใบก้ามปูเนี่ยเราซื้อมานะคะ แล้วก็เราเก็บใบมะยมที่อยู่ข้างบ้านนะคะ มาหมักรวมกัน เพื่อให้ธาตุอาหารเพิ่มค่ะ เราจะลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ หรือถ้าเรามีหินภูเขาไฟหรือก้อนกรวดที่ก้อนใหญ่ๆลองได้ก็ใช้ได้นะคะ
เออกูแม่งสองร้อยที่ห้ามันนะ โอ้โห
ต้นที่ตัดมาเนี่ยจริงๆต้องทาปูนแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ แต่เราไม่ได้ทาค่ะ เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง นี่คือเราเอามาปลูกเลยนะคะ ลืมไปค่ะ ใส่เพอร์ไลท์ไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อความร่วนซุยของดินนะคะ และการระบายน้ำที่ดีค่ะ ก็แค่ให้เขามีการระบายน้ำที่ดีในการที่รากเขาจะเดินได้ดีนะคะ เวลาเรารดน้ำ น้ำก็ไม่ ไม่ขังท่วมนะคะ ก็จะทำให้ รากเขาเนี่ย งอกได้เร็ว และต้นเขาฟื้นได้เร็วนะ ต้นเนี้ยเราค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ไม่ได้เอามาปลูกเลย ก็ แช่น้ำแล้วก็น่าจะยังสดชื่นอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ตอนนี้ไม้ด่างมาแรงนะคะเพื่อนๆ มีสะสมไว้ก็ดีนะคะ เอ่อ ถ้าเขา รากเขาเดินได้ดีแล้วสักระยะหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกอเขานะคะเพื่อนๆ แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ดูใบเขาสวยมากเลยอ่ะ ใบใหญ่มากค่ะ ก็ต้นนี้ก็จะน่าจะมีอยู่ประมาณแยกได้สัก สองถึงสาม กอนะคะ ที่เราดูแล้วเนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตเรื่องการแยกกอของ กวักด่างให้ดูอีกครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ